สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ฮะพบกับผมเปาจาก iHAVECPU วันนี้ผมอยู่ที่นครนายกนะครับไลฟ์สดเหมือนเดิมเจอกันทุกวันฮะก่อนเที่ยงนะครับ แล้วก็จะเจอกันอีกทีตอนประมาณสักเย็นๆนะครับ วันนี้น่าจะมีอะไรให้ทุกคนได้ดูมากมายนะครับ รวมถึงคลิปต่างๆนานา และกันผมฝากทุกช่องทางด้วยใน iHAVECPU ในแฟนเพจนั้น มันมีข่าว มีมีม มีเครื่อง มีสาระและไม่มีสาระนะครับ ยังไงฝาก iHAVECPU ด้วยทุกช่องทางแล้วกันเว็บไซต์แฟนเพจ ไลน์ Lazada Shopee ทุกช่องทางยิ่งวันนี้มี สามจุดสาม อีก โอ้โหช็อปกันกระหน่ำครับ มีไอเทมลับอยู่ด้วยนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เข้าสู่ iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVE ด้วยละกัน เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันว่าวันนี้ผมส่งยังไง พรุ่งนี้น่าจะเยอะแน่นอน แต่ว่าวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอประมาณ สามสิบ เครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปคไหน custom ตรงไหน ใครมีคูปอง Shopee ก็กดมาอยากอัปเกรดตรงไหนก็โอนเพิ่มมา เอาคูปองที่ได้รับส่วนลดอะสมมติกดมาแรมแปดได้รับส่วนลด พันสองร้อย ก็เอาส่วนลดตัวนั้นอะมาเพิ่มแรมฟรี ได้แรม สิบหก กิกเลย ชิลๆ สบายๆ ฮะนะครับ ยังไงฝากด้วยกับแคมเปญ สามจุดสาม จาก iHAVECPU มีแน่นอนในแพลตฟอร์มต่างๆ นานาอยู่แล้ว iHAVE เข้าร่วมทุกแคมเปญอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะไปดูเครื่องกันเนาะไปดูเครื่องกัน วันนี้จัดส่งทั้งหมดประมาณนี้ครับกองนี้ นี่คือโอนเต็มนะ โอนเต็มยังอยู่ในนี้อยู่นะครับ โอนเต็มผ่าน ดี เอช แอล โอนเต็มลด สามเปอร์เซ็นต์นะ รับเองที่รามอินทราหรือว่าที่นครนายกรับส่วนลดสูงสุดถึง สองพัน บาทนะครับ อันนี้งานจาก Shopee Shopee กองพระเอฟเลยจะอยู่ตรงนี้นะครับ งาน Lazada ตรงนู้นครับ งานจากนครนายกไปเรียบร้อยแล้ว งานที่จะไปส่งกรุงเทพไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันว่าเครื่องมันเป็นยังไงนะครับอ่ะวันนี้ไม่ดูเป็นชุดน้ำระบบปิด ชุดน้ำระบบเปิดครับ รวมถึง Thermaltake Core พี สาม อะอ่ะไปดูกัน ผมให้ดูเครื่องหนักสุดก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องที่หนักที่สุดวันนี้น่าจะเป็น e ตัวตัวนี้ฮะ ตัวนี้ ของใหม่ทั้งหมดครับ ประกัน สาม ปีเต็มฮะสั่งพร้อมจอ แอล จี ด้วยนะครับ ยี่สิบเก้า นิ้ว ถ้าไม่เอาจอ แอล จี อยู่ประมาณสัก สามหมื่น ปลายๆนะครับ สามหมื่น ปลายๆ ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็มครับ ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็มทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ ไปดูการเคสหนึ่งเลยเคส Tsunami Protector Vision ทู หนึ่งสองหกสอง เป็น Vision ทู ตัวใหม่ล่าสุดจาก Tsunami นะครับ เป็นนี่เป็น Temper Glass ทั้งหมดเลยฮะเปิบเปิบเปิบเข้าไป ตรงนี้เป็น Temper Glass ข้างในมีพัดลม สี่ ตัวครับระบายความร้อนตรงนี้เป็นเพชรอย่างนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเพชรอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ สวยนะครับสำหรับ Vision ทู ใครอยากได้ หนึ่งสองหกสอง รุ่นปกติได้ ใครอยากได้ Vision ทู ได้ ใครอยากได้ Lian Li Dynamic โอ หนึ่ง หนึ่ง โอ หนึ่ง หนึ่ง Mini โอ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล ได้หมดนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับ สิบสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ไอ ห้า สิบสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ หก Core สิบสอง สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo อืม เออ ใช่ หก Core สิบสอง สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo Mainboard เป็นตัวใหญ่อย่าง Gigabyte บี สี่หกศูนย์ ตัว เอช ดี สาม นะครับ ไฟแถบเส้นแบ่งอะไรอย่างนี้สวยงามนะครับ แล้วก็ชุดน้ำระบายความร้อนเป็นของ Silverstone ฮะ หินไฟนั่นเองไอหินเงิน หินเงินครับ Silverstone พี เอฟ สองสี่ศูนย์ ครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ พี เอฟ สองสี่ศูนย์ ตรงนี้ชุดน้ำสองตอนวางบนนะครับ ถูกต้องตามหลักอยู่แล้ว เพราะตอนนี้คิดว่าการจัดชุดน้ำแบบนี้จะดูดีที่สุดนะครับ แบบนี้โอเคนะครับ แบบนี้พอได้แบบล่างไม่โอเคนะครับ อ่ะ หลังจากที่ผมเคยอ่านมานะครับ อันนี้ก็คือ Silverstone ครับ มีโลโก้ Silverstone ตรงนี้ชุดน้ำพัดลม สอง ตัวระบายความร้อนไฟ เอ อาร์ จี บี ครับ แรมรู้สึกว่าจะจัดเยอะเหมือนกันนะ จะเป็นแรมตัว G-Skill ฮะ Trident Z อาร์ จี บี ครับ นี่ ขนาดกล่องละ สิบหก กิกครับ สอง กล่องเป็น สามสิบสอง กิกครับ ที่บัสสูงฮะ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้พอ G-Skill ใส่เต็มเนี่ยก็สวยนะครับ สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็น Inno ทรี ดี ฮะ iShield ฮะ GeForce GTX หนึ่งหกศูนย์ Super สามพัดลมครับ ตัวใหญ่ สามพัดลม Low Noise โอ ซี สี่ เค Resolution นะครับ อันนี้ก็สวยแล้วก็ติดแผ่นที่ค้ำของ iHavecpu ใครอยากได้ที่ค้ำแบบนี้นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอส เอส ดี นะครับ Solid State Drive สองร้อยสี่สิบ กิก Hard Disk Drive หนึ่ง เทราไบต์ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดไป เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี จะใส่ ดับเบิลยู ดี Blue ดับเบิลยู ดี Black ก็สุดแท้แต่ใส่ Samsung เก้าเจ็ดศูนย์ Evo ใส่ พี เอ็น วาย ซี เอส ซี สามศูนย์สามศูนย์ ก็แล้วแต่ลูกค้าฮะ อันนี้จบเรียบร้อย สามหมื่นแปดพัน นะครับ นี่คือชุดน้ำระบบปิด สอง ต่อ สองร้อยสี่สิบ มม อย่างที่บอกฮะ ข้อดีคือมันจะโชว์ภายในของบอร์ดให้ครบ ถ้าเป็นซิงค์ลมตัวเบิ่มอาจจะบังแรม อาจจะบังบอร์ดขึ้นมาได้นะครับ เครื่องนี้ ของใหม่ทั้งหมดเช่นกัน นะครับ แล้วก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ประมาณห้าประมาณ สี่หมื่น ดิ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ เคส Corsair สี่พัน ดี ฮะ อันนี้คุณก่อพงษ์ด้วยนะครับ คุณก่อพงษ์ฮะ วันนี้เห็นคุณก่อพงษ์บอกว่าอยากได้ ลายเซ็น ผมก็ต้องเขียนไปฮะ ไม่เป็นไรฮะ ยินดีมากๆครับ ลูกค้าบอกว่า ขอรูปคู่ด้วย แล้วก็ขอลายเซ็นด้วยก็นะครับ ก็เขียนว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่โดนเหมยากรเปา iHAVECPU นะครับ นี่ผมส่งให้พี่แล้วเนาะ ผมเชื่อว่าพี่น่าจะดูไลฟ์สดอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆครับที่อุดหนุน iHAVECPU นะฮะ เคสเป็น Corsair สี่พัน ดี ตรงนี้นะครับ Intel Core ไอ เจ็ด สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ เค เอฟ ฮะ เค เอฟ นี่คือ Overclock ได้ไม่มีไฟนะครับ เอ้ยไม่ใช่ Overclock ได้ไม่มีกราฟิกการ์ดภายในตัวครับ รองรับกับ โอ ซี ได้ ชุดน้ำเอาไว้ดับร้อนฮะ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ไม่มีชุดน้ำไม่ไม่มีพัดลมให้ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นตัว Arctic ครับ Liquid Freezer ทู สองสี่ศูนย์ ตรงนี้ ชุดน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบ มม ฮะ แต่แม่งเย็นกับ สามหกศูนย์ บางตัวซะอีกฮะในของ Arctic ครับ หม้อน้ำอย่างหม้อน้ำอย่างหนาเลยพัดลมสองตัว ระบายความร้อน สายไฟพัดลมเนี่ยรวบมากับตรงนี้แล้วนะครับ รวบมากับตรงนี้แล้ว ทำให้มันไม่ยุ่งยากเพราะเสียบจ้ำอันเดียวปุ๊บทำงานทั้งบล็อกทำงานทั้งพัดลมทำงานทั้งพัดลมสองบนนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะเฉพาะชุดน้ำผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ดีที่สุดเลยฮะชุดน้ำสองตอนตอนนี้ น่าจะเย็นที่สุดตอนนี้ฮะจาก Arctic ฮะ Liquid Freezer ทู ฮะ อาจจะไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี สวยๆฮะแต่เรื่องความเย็นนั้นเอาเรื่องเลยนะครับเอาเรื่องเมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ แซด สี่เก้าศูนย์ เอ Pro ผมบอกไปแล้วภาคจ่ายไฟ สิบสี่ เฟส เอ็ม ดอท ทู Shield Force ฮะ แรมเป็น สามสิบสอง กิกครับจาก เอ็กซ์ แอล แปด ฮะ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับนี่ใส่ไปให้นะครับการ์ดจอเป็น หนึ่งหกศูนย์ Super iShield ทรี ดี เหมือนเดิมฮะ สามพัดลมฮะระบายความร้อน Power Supply เป็นตัว Corsair ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม ครับแปด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยฮะ บังโดยตัว เอ็ม ดอท ทู Shield Force ตัวระบายความร้อนของตัว เอ็ม เอส ไอ นะครับของตัวเมนบอร์ดเคสเป็น Corsair สี่พัน ดี เรียบๆฮะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกฮะ Corsair สี่พัน ดี นี่นะตอนนี้น่าจะมีครบหมดฮะสีดำสีขาวรุ่น Airflow สีดำสีขาว สี่พัน เอ็กซ์ สีดำสีขาวนะครับแล้วแต่ทุกคนจะเลือกแล้วกันนะครับรวมถึงถ้าใครอยากได้ชุดน้ำแบบนี้ชุดชุดแบบเคสแบบเปิดแบบนี้ก็ได้ฮะอันนี้เป็น Thermaltake Core พี สาม แต่ว่าอันนี้ลูกค้า เอาแค่เคสไม่เอาชุดน้ำฮะไม่เอาชุดน้ำ หนึ่งคืออาจจะไม่งบไม่พอจริงก็ได้สองคือมีชุดน้ำอยู่แล้วก็ได้สามคือเอาไว้ติดทีหลังก็ได้อันนี้แล้วแต่ลูกค้าครับจะสั่งอะไรมาก็สุดแท้แต่ฮะเคส Thermaltake Core พี สาม ที จี ตัว Temper Glass อยู่แล้วนะครับ Ryzen ห้า สองพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับ สองพันหกร้อย เอ็กซ์ นี่ หก Core สิบสอง Thread สี่จุดสาม นะครับเมนบอร์ดเป็นตัว ASRock พี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี RAM เป็น สิบหก กิกจาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด เหมือนเดิม bus สองพันหกร้อยหกสิบหก การ์ดจอเป็น iShield นะครับ GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Super ตัวใหญ่นะครับ สามพัดลมระบายความร้อนนะครับ ไฟ อาร์ จี บี ต่อไฟเลี้ยงแปด pin หนึ่งช่องตรงนี้ Power Supply Cooler Master เอ็ม ดับเบิลยู อี หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze นะครับ เอส เอส ดี ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ กิก จ แล้วก็ติดตัวพัดลมระบายความร้อนของ Tsunami Protector หนึ่งสองหกสอง เป็นชุดเป็นชุดพัดลม สาม ตัวนะครับเพิ่มความสวยงามแค่นั้นแหละเพื่อให้เคสมันดูแบบเต็มๆนะครับตรงนี้จะมี tempered glass อยู่ เนาะสี่เครื่องครับแล้วก็รวมถึงเครื่องปิดท้ายจะเป็นชุดน้ำ ระบายความร้อนระบบเปิดฮะอันนี้ ลูกค้าไม่เอาการ์ดจอฮะ ลูกค้าไม่เอาการ์ดจอก็จะเป็นตัว ไอ เก้า สิบ เก้าศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ครับตัวนี้ นะครับลูกค้าไม่เอาการ์ดจอ สี่เก้าศูนย์ เค เอฟ ไม่บอก บี สี่หกศูนย์ แรม สิบหก แล้วก็ชุดน้ำระบบเปิดสีแดงอย่างนี้ฮะ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบ หกกิกจาก Hikvision อี หนึ่งพัน นะครับ แรม สิบหกกิกก็ปกติไปฮะนะครับประมาณนี้นะครับจาก iHAVECPU ฮะเดี๋ยวผมรีบไป คือจริงๆแล้ววันนี้ผมมีถ่ายงานที่บ้านลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราคงได้เจออะไรใหม่จาก iHAVECPU ครับผมฝากแคมเปญ สามจุดสาม ไว้ด้วยแคมเปญดีๆจากทั้งทุกแพลตฟอร์มทั้ง Shopee ทั้งอะไรต่างๆนานาแล้วกันนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน iHAVECPU มาด้วยดีโดยตลอดนะครับตราบใดที่ผมยังอยู่ในนี้ยังทำอยู่ตรงนี้นะครับเปิดมาแปดปีนะครับไม่สนใจว่าจะขายดีหรือขายไม่ดีสนใจว่าไม่สนใจว่าจะ ใหญ่หรือเล็กหรืออะไรก็ตามแต่ว่าผมเอง เริ่มจากตัวคนเดียวดังนั้นเนี่ยผมยังตั้งใจทำงานเหมือนเดิมตามปกตินะครับก็ไลฟ์สดเองทุกวันนะฮะมาแปดปีมากี่ปีแล้วน่าจะห้าปีขึ้นแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้